คนที่เป็นความดันมักจะเป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ดื่มน้ำน้อย กินหวาน คนที่ชอบกินของเผ็ด ของร้อน ของทอด ของมัน หรือชอบกินของเค็มๆ ของทะเล ทำให้เกิดพิษร้อนเข้าสู่ร่างกายนะครับ พิษร้อนเกิดจากอาหารหวาน ของทอด ของเค็ม ไขมันสะสม เข้าไปอยู่ในเส้นเลือด ทำให้เกิดการอุดตัน เพราะหัวใจทำงานหนัก สูบเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน หรือลมในตัวมีความร้อน จึงเกิดอาการปวดหัว ไมเกรน ความดันขึ้น แน่นหน้าอก หน้ามืด วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ เพียงแค่ทานน้ำมันงาดำ อโวคาโดสกัดเย็น สมุนไพรจากธรรมชาติ เสริมภูมิต้านทาน ปรับสมดุลให้ร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดความดัน ป้องกันการเกิดไขมัน ลดการเกิดเบาหวานลงได้ และยิ่งทานต่อเนื่อง ยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นแนะนำซื้อ 1 แถม 1 จ่ายเพียง 390 บาท ซื้อ 3 แถม 3 จ่ายเพียง 990 บาท ส่งฟรี สนใจสั่งซื้อทักเข้ามาที่ข้อความแจ้งที่อยู่เพื่อจัดส่งได้เลยนะครับ